สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะอ่านไพ่เรื่องค่ะ มาในหัวข้อใครคนนั้นอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ+ นะคะ คุณก็เลือกรับพลังงานไปนะ นึกถึงชื่อค่ะ นึกถึงหน้านะคะ ถ้าคุณทราบนะคะ ขอให้คุณทราบ ขอให้คนคนนี้นะคะ คุณรู้จักอะพูดง่ายๆคุณรู้จัก เอาเป็นว่าคุณต้องรู้จักคนคนนี้นะคะ ไม่ใช่การมโน ไม่ใช่การคิดไปเองหนึ่งคือคุณต้องรู้จักกันแล้วนะคะ ในสังคมของคุณนะคะ บางคนเป็นคนคุย บางคนเป็นคนที่รู้จัก บางคนเป็นแฟน บางคนเป็นคู่รักคู่ชีวิตนะคะ มาดูว่าใครคนนั้นอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ เผื่อคุณอยากรู้ไง นะอยากเดาใจเห็นเขานิ่งไปเห็นเขาเฉยๆไปนะคะเขาอาจมีอะไรอยากจะบอกนะ แต่ยังไม่บอกก็ได้นะคะ แรนดอมความรักวันนี้ขอเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันจริงๆนะคะ รู้จักชื่อรู้จักหน้านะคะ ก็เห็นในชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะเห็นแบบว่านานๆเจอกันทีหรือใดๆก็ตาม แต่ก็รู้จักนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ เรามาดูวันที่เกี่ยวข้องนะคะ และลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง ก็จะมาอ่านด้วย2สำรับเช่นเคยนะคะ ก็มีทาโร่1นะ แล้วก็ Oracle Card 1นะคะ ก่อนเราจะไปนะคะ พลังงานในวันนี้นะคะ เป็นของใครคะ พลังงานที่เราเปิดกันอาจจะเป็นของคุณเองหรือใครคนนั้นนะคะ ผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับหมอตาลทักเข้ามานะคะ ผ่านช่องทางไลน์ค่ะไลน์ส่วนตัวนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ยังไม่พร้อมดูไม่เป็นไรค่ะ ทักมาได้เลยหมอตาลยินดีตอบเสมอนะคะ มาดูกันเนาะ มีหลากหลายแพ็กเกจนะคะ เป็นคำถามค่ะ ถามในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ แล้วก็ดูความรู้สึกความคิดที่ใครคนหนึ่งมีต่อคุณเป็นการ์ดข้อความได้ หรือจะเป็นแบบนี้ค่ะที่เราเปิดกันก็คือไพ่เล่าเรื่องนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องบอกความรักสถานการณ์ความรักนะคะ หรือเหตุการณ์ล่วงหน้า ถามถึงเนื้อคู่ได้นะคะ มาดูว่าตัวเราอ่ะมีเนื้อคู่ไหม เขาเป็นใครลักษณะอย่างไร มันจะมีชุดคำถามในการถามเนื้อคู่อยู่นะคะ ถ้าคิดไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ คิดไม่ออกไม่เป็นไรหมอตาลจะมีชุดคำถามในการถามการ์ดข้อความให้อยู่นะคะ เราจะไปดูค่ะวันนี้ที่เกี่ยวข้องก็คือมีวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสนะคะลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่มังกร สิงห์ ธนู พิจิก แล้วก็พฤษภนะคะ พลังงานตัวเลขก็คือมี 2 3 5 8 9 10 2 ตัวก็คือ 23 32 25 52 28 82 35 53นะคะ หมายเลข 50 หมายเลข 90 98 89 นะคะ ประมาณนี้นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ นึกถึง energy ใครคนนั้น นึกถึงหน้าเขาหรือเธอไว้นะคะ มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใครคนนั้นอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้คำทำนายในครั้งนี้นะคะ บอกความคิดความรู้สึกที่ใครคนหนึ่งเขามีต่อพวกคุณกันนะคะจำไว้ว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง อะไรไม่ดีไม่ต้องรับ รับสิ่งดีๆในคลิปไป ใบแรกค่ะ ใครคนนั้นอยากทำอะไรกับคุณคะ อยากให้คุณได้ตัดสินใจ อยากได้รับความชัดเจนจากคุณนะคะ คุณอาจจะสับสนไม่มั่นใจไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้คุณพูดนะคะ อยากให้คุณบอกสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกหรือแม้กระทั่งว่าการปรึกษานะคะเหมือนคู่ชีวิตนะคะ บอกเขาได้นะ พูดกับเขาเลยนะคะ อย่าคิดไปเอง อย่าสับสนนะคะ แบบถามเลยอะไรประมาณนี้เนาะเขาอยากให้คุณแบบถามเขาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่เข้าใจหรืออยากถามอะไรเกี่ยวกับเขานะคะ อย่าคิดไปเอง สิ่งที่เขาอยากทำก็คือ อยากได้ยิน อยากได้เห็น อยากรับรู้ถึงความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ ฝั่งคุณด้วยนะคะ มาดูค่ะ เขาอยากทำอะไรกับคุณอีกคะ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ เขาอยากย้ายมาอยู่ใกล้ๆคุณ เขาอยากมาอยู่บ้านคุณ <laughs> บางคนถึงขนาดนั้นนะ ไม่ว่าบ้านใครก็ตามนะคะ หรือว่าเขาอยากให้คุณย้ายไปอยู่บ้านเขานะคะ มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คืออยากให้ความสัมพันธ์เรามีการเปลี่ยนแปลงแหละ ไปถึงขั้นอยู่ด้วยกัน ไปถึงขั้นแบบจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะยากหน่อย อาจจะทุลักทุเลนะคะ แต่ก็ลองดูไหมอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณนะคะ เขาอยากทำอะไรอีกคะ ใครคนนี้ค่ะ เขาอยากมาหาคุณค่ะแบบ เนี่ย คุณดูคลิปปุ๊บใช่ไหม คุณจะเจอเขา ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวฉันไปหานะ ไม่เกินวันสองวันนี้นะคะ บางคนก็อีก 8 วัน อีก 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ไหวไปนะคะ ไม่เกิน 8 วันนี้คนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้อยากบอกความรู้สึกกับคุณ คนนี้อยากทำอะไรที่มันเป็นการแสดงออกทางด้านความรักที่มีต่อคุณค่ะนะคะ คนคนนี้เดี๋ยวท่านหมอตาลจะบอกอีกทีนึงนะ มาค่ะ เขาอยากทำอะไรอีกคะ เขาอยากให้คุณเข้มแข็ง อยากให้คุณอดทนนะคะ เพื่อความรักของเรา บางคนไปได้ยินเรื่องราวอะไรมาที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดผิดประเด็นนะคะ ในเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าคุณไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรของเขามา คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อใครเหล่านั้นคนอื่นนะคะ ให้ฟังจากปากเขานะคะ ฟังจากข้อมูลฝั่งเขาก่อนนะคะ คือความรักของคุณกับคนคนนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะค่ะ คนอื่นในแวดวงสังคม ครอบครัว เพื่อน พี่น้องอะไรเงี้ย ค่อนข้างมีอุปสรรคต่อความรักครั้งนี้นะคะ ฉะนั้นเขาอยากให้คุณไว้ใจเขา อยากให้คุณเชื่อใจเขา มีอะไรถามเขา สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณนะคะ หรือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณก็ได้นะ ตัวเขาอะอยากทำในสิ่งที่แบบ ฉันพร้อมที่จะยืนเคียงข้างเธอนะ แม้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ สิ่งที่เขาอยากทำนะคะ คนคนนี้ไม่สนใจคำพูดใดๆจากคนรอบข้างนะคะ อันดับแรกถ้าเขาไปได้ยินเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณมาสลับพลังงานเอานะ เขาจะมาถามคุณค่ะว่ามันเป็นยังไง มันใช่ไหม มันอะไรยังไงนะคะ คนคนนี้จะสู้เพื่อรักนะคะ จะสู้เพื่อรัก จะสู้เพื่อคุณค่ะนะ คนคนนี้เป็นคนขยันนะ เป็นคนที่ มานะบากบั่นนะคะ ชีวิตคุณกับชีวิตเขาค่อนข้างที่จะแบบ มันต้องสู้อะชีวิตมันต้องสู้ ทุกวันต้องสู้ค่ะ นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานะที่แบบ พอมีพอกินนะคะ หมอตาลไม่ได้บูลลี่หรือว่าดูถูกใครนะคะ แต่หมอตาลจะดูจากชีวิตจริงนะคะ คนเราทุกวันนี้มันใช้ชีวิตยากค่ะนะ เรื่องการกินเรื่องการอยู่อะไรใด ๆ ก็ตาม คือคนคนนี้เป็นคนที่จะต้องสู้อยู่ตลอดเวลา สู้กับอาชีพ สู้กับงาน สู้กับเงินนะคะ แต่เขาก็พร้อมนะ ถ้ามีความรักมีคุณอยู่เขาก็พร้อมที่จะสู้นะคะ ในเรื่องของคุณ เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ คนคนนี้เขาอยากทำอะไรกับคุณคะ เขาไม่อยากให้คุณไปไหน เขาอยากให้คุณเป็นของเขานะ คนเดียว ห้ามชายตามองใคร ห้ามแต่งตัวโป๊ ห้ามแต่งตัวดูดีดูเท่เกินไป ฉันไม่ชอบ ฉันหวง ฉันหึง สิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ไม่อยากให้คุณออกไปไหนจากบ้านเลย ถ้าเป็นไปได้นะ แต่มันก็ทำไม่ได้เนาะ ชีวิตจริงเราก็ต้องใช้ชีวิตนะคะ มีสังคม มีเพื่อน มีอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เขาค่อนข้างนะ ห่วงคุณนะ สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่อยากให้คุณออกไปสังสรรค์บ่อย ไม่อยากให้คุณไปเจอใครที่แบบ กลัวสูญเสียคุณนะคะ เป็นในลักษณะความหึงหวงอะ่ะ ไม่อยากทำอะไรที่แบบ เฮ้ยเธอ อะไรไม่ดีนะอย่าทำเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ แบบ กลัวคนอื่นนะคะ กลัวสายตาคนอื่นที่เขามองคุณเข้ามานะคะ ด้วยสายตาที่ล่อแหลม หรือสายตาที่แบบ เฮ้ย สนใจนะคะ คนอื่นสนใจคนคนนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาคิดและเขาอยากทำอยากบอกนะคะเรามาดูใบต่อไปค่ะ เขาอยากทำอะไรคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากทำนะ คุณมีประเด็นปัญหากันหรือเปล่านะคะ คือเขาอยากจะไปเคลียร์กับคนที่ทำให้เราสองคนมีปัญหา ถ้าคุณมีปัญหาโดยบุคคลอื่นๆนะคะ ขอให้เขาได้พูด ขอให้เขาได้อธิบาย ขอให้เขาได้บอกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องจริง อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่นะ กับคุณกับคนคนนี้นะคะ เขาอยากออกมาอธิบาย แสดงความ จริงจัง จริงใจนะคะ แสดงความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวตนก็ได้นะคะ หรือความรู้สึกนะคะ สิ่งที่คนอื่นพูด สิ่งที่คนอื่นคอยยุแหย่ สิ่งที่คนอื่นคอยแบบมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราอะ เรา ให้เราไปพูดเลยได้ไหม ให้เราไปบอกเลยได้ไหมกับคนคนนั้นว่าจริงๆเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะ คนอื่นจะได้หยุดสักทีนะคะ อย่าเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ดีกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างแบบแรงๆเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่แบบ เฮ้ยนี่มันเราสองคนนะ ความรักเราสองคน ทำไมคนอื่นจะไม่ยุ่งทำไมอ่ะ ออกไปเคลียร์กันเลยดีไหมเรา อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากทำและอยากพิสูจน์ มันหมอตาลเชื่อว่ามันเป็นการพิสูจน์ค่ะ ความจริงใจที่เขามีที่เขาเป็นนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดในตัวตนของเขาน่ะ เขาบอกว่า เขารักคุณมากนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นคนในครอบครัว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามี ไม่ว่าจะเป็นภรรยา ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ไม่จำเป็นจะต้องมีลูกก็ได้ อยู่กันแค่สองคนอย่างนี้ก็ได้ คุณอยากมีไหม เขาก็พร้อมจะมีนะคะ เขาก็พร้อมเตรียมตัวพร้อมอยู่นะคะ คนนี้บอกว่าเขารักคุณมากนะ ไม่มีอะไรที่มากกว่าคุณแล้ว ฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่รักใครค่อนข้าง รักมั่นคงนะคะ ชัดเจนเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกทางด้านความรักที่มีต่อคุณมากเท่าไหร่นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าจากนี้ไปเขาจะชัดเจนมากขึ้น จากนี้ไปเขาจะจริงจังกับความสัมพันธ์เรามากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก สิ่งที่เขาอยากทำให้คุณได้เห็น ไม่ต้องเชื่อสิ่งที่เขาพูด แต่ดูจากการกระทำค่ะ King of Swords คือให้คุณดูจากสิ่งที่เขากระทำต่อจากนี้แล้วกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เขากำลังเตรียม เขาเรียกว่าวางแผนรากฐานชีวิตนะคะ ระหว่าง คุณกับเขาในการสร้างครอบครัวในอนาคตอยู่นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเป้าหมายยิ่งใหญ่นะคะ ในการที่จะรักกับใครสักคน แล้วก็จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับใครสักคน เป็นคนที่รักจริงค่ะ รักจริงหวังแต่ง ฉันไม่ได้เข้ามาจีบเล่นๆ ฉันไม่ได้เข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไร นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ อยากทำกับคุณนะคะ เขาอยากทำอะไรอีกคะเขาจะเอาความสำเร็จในชีวิตของเขามาให้คุณได้เห็น 1. อาชีพที่มั่นคง การเงินที่ค่อนข้างดีขึ้น การเงินที่ดีขึ้นแล้วกันนะคะ การเงินที่ดีขึ้น ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม ตอนนี้อาจจะยังลำบากหน่อย ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตคู่ใช่ไหมคะ อะไรหลายอย่างค่ะนะ ในเรื่องการค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำมันทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่เขาจะทำให้เห็นนะคะถึงความสำเร็จการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความมั่นคงเขาจะทำให้คุณดู นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำอยากบอกคุณต่อจากนี้นะคะ ไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะนานไหมนะคะ แต่ไม่เกิน 6 เดือนต่อจากนี้ คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากคนคนนี้ อดีตเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้โฟกัสในความรักหรือไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดในความรักมากเท่าไหร่นะคะ แต่ เขาก็จะทำให้เห็นนะคะด้วยความสามารถ ด้วยสิ่งที่เขาพยายาม สิ่งที่เขาทุ่มทุน ทุ่มสร้างไปนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ ประมาณนั้นนะ สิ่งที่เขาอยากบอกอยากทำกับคุณค่ะ อยากทำในเรื่อง <laughs> พูดดีไหมอ่ะ <laughs> อยากทำในเรื่อง 18 บวกนะคะ 20 บวกแบบว่ามากๆนะคะ กับคุณ คนคนนี้ค่อนข้างโหยหา คนคนนี้ค่อนข้างคลั่งไคล้นะคะ ในความเป็นคุณ คุณอาจจะมีเสน่ห์อะไรที่เขาชอบ รูปร่าง body หน้าตาอะไรที่เขาชอบนะคะ คือเขา อยากทำแบบนั้นกับคุณทุกวันอะ แรงไม่ตก <laughs> แรงไม่ตกนะ คนคนนี้อะนะ คิดในเรื่องแบบนั้นมากๆค่ะ หมกมุ่นอยู่ในเรือนร่างคุณ หมกมุ่นอยู่ในเรื่องแบบ sexuality นะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้นพอประมาณนะ หอมปากหอมคอ มาเรามาดูอีก 5 ใบแบบรวดเร็วเนี่ยนะคะ เขาอยากทำอะไรกับคุณอีกคะ เขาอยากบอกว่าบางความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์นะคะ แยกให้ออกบางไพ่บางอันก็ตรงกับคุณ บางอันก็ไม่ใช่ของคุณนะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยรวม บางคนที่เพิ่งจะ ระหองระแหง เพิ่งจะมีเรื่องราวทะเลาะกัน เพิ่งจะแบบว่าเกิดเหตุ บางอย่างในความสัมพันธ์ เขาอยากบอกว่าอะไรเนี่ย เขาทนไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีคุณ คนคนนี้ทนไม่ได้ค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างแตกสลายเลยนะเนี่ย เนี่ย เขาต้องการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้สำหรับบางคนที่มีประเด็นปัญหา ถึงขั้นที่แยกกันอยู่ ถึงขั้นที่ จะหย่าร้างก็ได้สำหรับบางคนนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะ คนคนนี้จะสู้สุดตัว ทุ่มสุดตัวเลยแหละนะคะ ไพ่ของ Eight of Wands คือมีคุณเป็นเป้าหมายในชีวิตอะที่อยากจะให้คุณเป็นคนรักกลับมาเป็นคนรักกลับมาเป็นคู่ครองเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำอีกคืออะไรคะ เขารู้ว่ามันไม่ง่ายค่ะ เขารู้บางคน คุณบางคนสร้างกำแพงใจขึ้นมา ปิดกั้นบล็อกเขานะคะสำหรับบางคนนะ แต่เขาจะพยายามเจ็บนะ เจ็บสาหัสเลยแหละ โดนดูถูก โดนด่า โดนบางคนลงไม้ลงมือนะคะ คือแบบ ไปเถอะอย่ามายุ่งกับฉันนู่นนี่นั่นนะ แต่เขาก็จะรอคุณจะคอยคุณนะคะ ช่วงเวลาที่คุณอารมณ์เย็นลง ช่วงเวลาที่คุณแบบว่าให้โอกาสเขาอีกครั้ง คนคนนี้ยังรออยู่นะสำหรับคนเก่าๆที่มีปัญหาแล้วก็มีประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะรอกำแพงคุณอะกำแพงใจของคุณก็ค่อยลดลงนะกำแพงใจของคุณก็ค่อยๆลดลงนะก้าวไม้เท้าใบนี้คือกำแพงส่วนมากนะคะก้าวไม้เท้ามันจะ ถ้าเป็น original ถูกต้องไหม จะเป็น ไม้เท้าที่คนคนหนึ่ง มัดรวมกันหอบหรือแบกไว้นะคะ แต่ใบนี้หมอตาลคือคิดว่ามันคือกำแพงใจที่คุณสร้างขึ้นมา ให้กับคนคนนี้ คนเก่าของคุณหรือเปล่า หรือคู่รักอดีตคนรักของคุณ เขารอวันเวลาที่กำแพงมันค่อยๆลดลงนะคะ และเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาใจช่วยนะคะ เทวดาจักรวาลเอาใจช่วยให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนช่วงเนี้ยคิดหาทางออกไม่ได้ก็ไปมู ก็ไปไหว้พระขอพรนะคะ ใดๆก็ตามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สายขาวนะคะ ไพ่ขึ้นสายขาวนะ สิ่งที่ คิดว่ามันจะโอเค คิดว่ามันจะใช่เกี่ยวกับความรักนะคะบางคนก็แบบขอให้เธอใจอ่อน ขอให้เธอยอมรับรัก ขอให้เธอให้โอกาสสำหรับบางคนก็ไปขอพรไปมูใดๆนะคะ ท่านรับรู้นะคะ คนที่เขาเคารพบูชานะคะ มีพระประจำวันเกิดก็ได้นะคะ สิ่งที่เขานับถือบูชาพุทธคุณนะคะ พระพุทธรูปนะคะ องค์พระรัตนตรัยอะไรเงี้ยที่เขากราบไหว้ก็ได้นะ หรือจะเป็นองค์เทพต่างๆนะคะ ที่คนคนนี้เอามาดูกัน สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณอยากแสดงออกให้คุณได้รู้คือ 1 เธอไม่จำเป็นต้องเชื่อที่ฉันพูด เธอไม่จำเป็นต้องเชื่อที่ฉันบอกหรือไพ่บอกทั้งหมด ให้ดูที่การกระทำการ take action การเข้าหาการแสดงออกของคนคนนี้เป็นตัวพิสูจน์ ระยะเวลาอาจจะนานหน่อยนะคะ ในการที่บางคนที่จะให้โอกาสกันนะคะ บางคนที่จะกลับมารักกันหรือมาคืนดีกัน หรือบางคนที่อยากสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ใด ๆ ก็ตามนะคะ เขาบอกว่าเขาพยายามจะทำให้เห็นนะคะ ตอนนี้มีบางคนมีในเรื่องของการเงินที่ค่ะอยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ เราจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งเรื่องการเงินมันจะต้องโอเคประมาณหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้มีมากนะ อาจจะแบบว่าพอมีในยามฉุกเฉินนะคะ ในยามที่จะต้องใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณสองคนแต่งงานกันไปและในอนาคตคุณอยากมีลูกอ่ะคุณก็จะต้องมีเงินสำรองในการดูแลเลี้ยงดูบุตรถูกต้องไหมคนคนนี้กำลังเก็บกำลังสร้างอยู่นะคะ ให้ดูที่การกระทำของเขาละกันนะคะ ให้ดูที่อย่าเชื่อคำพูดเขา ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ให้ดูกับสิ่งที่เขาทำต่อจากนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะอะ มี ชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุ น้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินก็มีนะคะธาตุดินพฤษภมังกรขึ้นครบทั้ง4ธาตุแล้วค่ะ โดดเด่นที่ราศีธนู ราศีมังกรนะคะแล้วก็ที่เราบอกก็คือพิจิกเนาะ สิงห์ใช่ไหมประมาณนั้นเลยพฤษภนะคะ คนที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือคนวันอังคารนะคะ วันอังคารแล้วก็ คนวันพุธ คนวันพฤหัส แล้วก็คนวันจันทร์นะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู Oracle Card เนาะว่าเขาอยากทำอะไรกับคุณเพิ่มเติมจ้า มาดู Oracle Card นะคะ เปิด8ใบดีไหม ประมาณนั้นเนาะ ที่หล่นมานะคะ2ใบนะ ขอสับนิดนึงนะคะ ขอโฟกัสนิดนึงนะคะ หล่นแล้วหงายการ์ดลงมาเลยนะ ไม่ใช่หล่นแล้วยังไม่หงายหมอตาลก็จะสับใหม่นะคะ แต่ถ้าเขาหล่นมาแล้วก็หงายการ์ดขนาดนี้ต้องอ่านนะคะ ต้องอ่านแหละ <laughs> ต้องอ่านนะอ่ะต้องอ่านนะคะ โอเคอ่ะ ต้องอ่านแหละกี่ใบแล้วล่ะฮะ1 2 3 4 5อ่ะ เอา5ใบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณมีศรัทธากับตัวตนของเขากับเขาอีกครั้งหนึ่ง เชื่อมั่นเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เขาอยากบอก สิ่งที่เขาภาวนาอยากให้ อยากให้เกิดขึ้นก็คืออยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องการที่เราเปิดใจคบต่อสานต่อให้อภัยนะคะ move on ด้วยกันนะคะ เป็นแบบนั้นค่ะ มีหลากหลายพลังงานนะ ไปดูให้ตรงกับชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้ยังมีศรัทธาในตัวคุณ ในความรักครั้งนี้เขาเชื่อมั่นว่าคุณยังคงรักเขา ยังรอเขา ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะอะ New Life ค่ะบางคนก็จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนคนนี้ที่คุณถามถึงนะคะ บางคนก็เป็นคนที่ดูกันอยู่ คุยกันอยู่ คุณก็จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ในแบบที่คุณกำลังรอคอยในแบบที่คุณคาดหวังนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ส่วนสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ คุณจะได้คนรักใหม่กลับคืนมา แต่เป็นคนเดิม energy ใหม่พลังงานใหม่เปลี่ยนไปหมดนะคะ มีไพ่ Temperance นะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับใครคนนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นคนใหม่เลย คนเดิมเนี่ยแหละ แต่ energy ใหม่ พลังงานใหม่นะคะ ในการกลับเข้ามาครั้งนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณ ได้คนรักคนเก่ากลับมา แต่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ มันดีขึ้นนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกหมายเลขเพิ่มเติมนะ Fork in the road ค่ะ เขาอยากทำอะไรกับคุณคะ เขาอยากให้คุณเลือกนะคะ เขาไม่ได้กำหนดว่าเธอต้องเลือกฉันให้โอกาสฉันให้อภัยฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีทางเลือกนะคะ เขาบอกว่าตัวคุณสามารถเลือกได้ จะไปต่อจะเลิกจะจบจะจาก หรือจะสานต่อความสัมพันธ์กันไป คุณสามารถเลือกได้นะคะ เลือกในสิ่งที่คุณ มันตรงใจอ่ะมันตรงความรู้สึกแล้วความรู้สึกมันต้องการ นะคะ นั่นแหละเขาอยากบอกสิ่งที่เขาอยากทำและอยากบอกนะคะ ให้คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เอาที่ใจคุณต้องการละกันนะคะ เขาไม่ได้บังคับนะ คุณอาจจะต้องเลือกถึงทางที่จะต้องเลือกกันแล้วเนาะความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปนะคะ ลมมันจะเปลี่ยนทิศนะคะ เหตุการณ์ร้ายๆมันจะสงบลงนะคะ คุณก็จะใจเย็นลงนะคะสำหรับใครที่มีประเด็นก็คือจะให้โอกาสกันอีกครั้งกลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงพายุโหมกระหน่ำนะคะ บางคนเครียดจากเรื่องงานเรื่องครอบครัวใด ๆ แล้วก็มาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันทำให้ทุกอย่างมันตึงเครียดนะ บางคนเอามารวมผสมปนเปกันหมด ไม่ได้มีการแยกแยะ ฉะนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนช่วงอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งนะคะ ถ้าแบบช่วงที่ทะเลาะกันมีประเด็นกัน ฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้ต่างคนต่างใจเย็นลงก่อนนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำเขารอคุณได้นะ เขารอให้คุณใจเย็น เขารอให้คุณสงบลง แล้วเราค่อยกลับมาคุยกัน เราค่อยกลับมาเริ่มต้นกันนะคะ happy happy ค่ะ ความรู้สึกแบบ จากนี้ไปนะเขารู้สึกได้เลยว่า เขาจะทำให้คุณ happy มากขึ้น จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะอาจจะทำได้มากได้น้อยขนาดไหน มันขึ้นอยู่ตัวบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับชีวิตคู่ของแต่ละคนนะคะ ก็ไปดูเอาแล้วกันนะว่าจากนี้ไปคุณจะมีความสุขมากน้อยขนาดไหนนะคะ ความรักมันต้องเริ่มจากที่คนสองคน ไม่ใช่คนเดียวพยายามแต่อีกคนไม่เอา มันก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นมันจะต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถึงจะเกิดความ happy ความสุขนะคะ มาดูค่ะ ที่เหลือก็คืออะไรเนี่ย Time for a nap ค่ะ คนคนนี้คิดถึงช่วงเวลานะคะ ที่ ช่วงเวลาที่นอนด้วยกัน ช่วงเวลาที่ผ่อนคลายด้วยกันหมอตารู้สึกว่า time for a nap ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อน ถึงเวลาที่จะต้องงีบ ถึงเวลาที่จะต้องแบบว่า calm down นะคะเขานึกถึงช่วงเวลาที่แบบ ทั้งคู่อยู่ในโหมดที่ happy ทั้งคู่อยู่ในโหมดที่ relax ทั้งคู่อยู่ในโหมดที่ enjoy กับความรักครั้งนี้ และเขาคิดถึง moment เดิมๆแบบนั้นนะคะ คนคนนี้เหมือนเสพติดคุณมากคลั่งรักคุณมากนะคะ บางคนติด skinship นะคะ บางคนจะต้องมีการแตะเนื้อแตะตัวแบบว่ากอดแข้งกอดขากอดอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ นั่นแหละค่ะ เขานึกถึงช่วงเวลานั้นก็สิ่งที่เขาอยากทำนะตอนนี้ก็คืออยากกอดคุณ อยากนอนเคียงข้างคุณอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่า round and round ความรักของเราน่ะ มันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะ วนต่อไปวนต่อไปดำเนินต่อไปดำเนินต่อไป เหมือนเครื่องจักรที่แบบมันหมุนวนอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบนะคะ นั่นแหละความรักที่เขามีให้คุณน่ะ มันไม่ได้ห่างหายไปไหนไม่ได้ลดน้อยลงเลย มันเท่าเดิมมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกแล้วก็สิ่งที่เขาอยากทำเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันเดินหน้าต่อ มันมีการก้าวไปต่อ มันมีการขยับเขยื้อนไปต่อนะคะ ด้วย คนสองคนนะคะ round and round นะคะ ใบนี้เขาอยากบอกว่าอะไรเอ่ย ออกมาสองใบด้วยซ้ำนะTo be fair ความแฟร์ ความสมดุลก็ได้นะคะความยุติธรรมนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่จะแปลความหมาย คือจากนี้ไปเขาจะให้คุณแหละ ความยุติธรรม ความชัดเจน ความแฟร์ต่างๆ ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรัก คนคนนี้จะมีให้คุณ ถ้าคุณไม่เคยได้ คนคนนี้จะกลับมาให้นะคะ ในเรื่องของความแฟร์ ในเรื่องของความรัก ความชัดเจนในเรื่องของความรัก ความเท่าเทียมกันในเรื่องของความรัก ไม่มีการเอาเปรียบ ไม่มีการด้อยค่า ไม่มีการแบบ ให้มากจนเกินไปหรือไม่รับเลยนะ จากนี้ไปจะไม่มีนะ จากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแฟร์ ทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันหมด ความรักความสัมพันธ์มันจะ balance นะคะ เขาเรียกความ balance ความสมดุลในชีวิตคู่มันจะมีนะคะอ่ะเหมือนไพ่อยากออกก็เราก็พูดกันเลยแล้วกัน Chaos and Conflict นะคะ ความขัดแย้งอะไพ่ที่อยากออกอะเขาอยากให้เน้นอีกนะคะ ในเรื่องอะเดี๋ยวหมอตาลจะพูดแล้วกัน ถ้าพี่ไพ่เขาอยากออก ความขัดแย้งประเด็นต่างๆ ที่พวกคุณมีบางคนนะคะ ยังยึดติดในอัตตาตัวตน ยังยึดติดในอีโก้ ยังยึดติดในสิ่งที่ฉันถูกเธอผิด เธอผิดนะ รู้ตัวไหมอะไรเงี้ย การตอกย้ำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความขัดแย้ง ในเรื่องของการแตกแยก ในเรื่องของความไม่ชัดเจน ในเรื่องของอะไรใด ๆ ฉะนั้นนะคะ อย่าทำให้มันเกิดความโกลาหลความวุ่นวายในชีวิต อะไรที่มันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจไปตามที่คุณต้องการให้เป็น ฉะนั้นมันต้องการความถ้อยทีถ้อยอาศัยในความรักความสัมพันธ์นะคะ มันต้องการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็ทนุถนอมน้ำใจกันนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ อะไรที่มันแตกหัก อะไรที่มันขัดแย้งกัน อะไรที่มีประเด็น ฉะนั้นก็ต้องคุยกัน อธิบายให้เข้าใจกันนะคะ มันจะได้หยุดความบาดหมาง การทะเลาะกันแบบนี้ ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ Tick Tock ค่ะมันต้องใช้เวลานะคะ ไพ่ก็บอกนะคะ เขาอยากได้เวลาจากคุณ เขาอยากได้โอกาสหมอตาลวันนี้หมอตาลเห็นถึงว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้อยากได้โอกาสจากคุณค่ะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากให้คุณให้โอกาส ไม่ว่าคุณจะใช้เวลาเนิ่นนานเท่าไหร่นะคะ ในการ healing ในการแบบทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาจะรอค่ะ คนคนนี้จะรอคุณนะคะ รอไพ่ของการรอ และพี่ไพ่ก็บอกว่า ก็ไม่มีใครตัดสินใจใครในความสัมพันธ์ได้นอกจากคุณและคนคนนั้น ฉะนั้นก็ให้เวลาเป็นตัวเยียวยา ให้เวลาเป็นคำตอบกับความสัมพันธ์นี้แล้วกันนะคะ ลองทบทวนดูนะ พลังงานตัวเลขนะคะ หมอตาลจะบอกเพิ่มนะคะ 17 ค่ะ 39 13 12 33 26 24 25 38 30 ค่ะ และนี่คือสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่หรือใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆ พลังงาน Healing Music ฮิวใจไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขให้กับทุกคนแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ต่อจากนี้เนาะ ใครที่ support หมอตาลมาด้วยการดูดวงส่วนตัวก็ดี หรือว่าผ่านช่องทาง QR Code ที่ขึ้นตรงนี้ก็ดีกราบขอบพระคุณมากๆค่ะนะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนผ่านช่องตาล Little Tarot ก็ปุ่มด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจคำว่าขอบคุณคำว่า Super Thanks ให้กำลังใจผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งเช่นกัน ขอให้คุณมีความสุขค่ะ ขอให้ความรักของคุณราบรื่นนะคะ จากนี้ไปทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ หน้าที่การงานใด ๆ ก็ตามนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย